สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ ห้า กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ก็จะเป็นข่าวของทองคำค่ะ สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กเนี่ยปิดบวกเล็กน้อยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะก็หลังจากที่สหรัฐเนี่ยเปิดเผยข้อมูลทางการเปิดรับสมัครงานนะคะ ก็ตำแหน่ง Job Opening นะคะ ก็ ลดลงเล็กน้อยนะคะ ก็โดยข้อมูลดังกล่าวเนี่ยก็บ่งชี้ว่าภาวะตึงตัวในตลาดแรงงานเนี่ยก็ผ่อนคลายลงอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแรงผลักดันให้เฟดเนี่ยเขาปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนถัดไปด้วยนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยเขามีความหวังว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ประชุมเดือนนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตลาดทองคำเนี่ยก็ยังได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ แล้วก็การลดลงของผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลด้วยนะคะ ส่วนทางฝั่งน้ำมันนะคะ สัญญาณน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะ หรือว่า WTI เนี่ยของตลาดนิวยอร์กเนี่ยเมื่อวานก็ปิดลบนะคะ ก็เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับอุปสงค์น้ำมันอาจจะชะลอตัวลงในหลายเดือนข้างหน้านะคะ แล้วก็นักลงทุนเนี่ยเขาก็จับตาความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับของกลุ่ม โอเปก ด้วยนะคะ หลังจากมีรายงานว่า โอเปก เนี่ยอาจจะชะลอแผนการเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน และปัจจัยกระทบราคาน้ำมันอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับข้อพิพาททางการเมืองในลิเบียนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ยู เอ็น เนี่ยหรือว่าองค์การสหประชาชาติเนี่ยเขาเข้าไปไกล่เกลี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่ายุติได้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรกลับมาผลิตน้ำมันได้อีกครั้งนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือตัวเลขเกี่ยวกับเศรษฐกิจของจีนนะคะ แล้วก็ อาจจะส่งผลต่อความวิตกกังวลว่าการใช้น้ำมันเนี่ยจะลดลงนะคะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของจีนแล้วก็สหรัฐเนี่ยอ่อนแอลงด้วยนะคะ สำหรับตลาด หุ้นนะคะ หรือว่า Dowjones นะคะ ก็ Dowjones นะคะ ก็ปิดลบเล็กน้อยเหมือนกันค่ะ ก็หลังสหรัฐเนี่ยก็เปิดเผยตัวเลขแรงงานที่แบบว่าเริ่มผ่อนคลายความร้อนแรงลงเนาะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเฟดเนี่ยก็ให้ความเห็นในเชิงการสนับสนุนในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะ แล้วก็ข่าวสำคัญของหุ้นฝั่งอเมริกาตอนนี้จะเป็นหุ้น Nvidia นะคะ ก็ปรับตัวลง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าสำนักข่าวบลูมเบิร์กเนี่ยเขาก็รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่า Nvidia เนี่ยโดนหมายเรียกนะคะ จากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐนะคะ ให้เข้าไปชี้แจงว่า เหมือนเขาจะมีการผูกขาดหรือเปล่านะคะ แต่ว่า Nvidia เขาก็ปฏิเสธนะ เราอาจจะต้องติดตามต่อไปนะคะ เพราะว่าข่าวนี้ค่อนข้างกระทบกับหุ้น Nvidia มากค่ะ แล้วก็หุ้นบริษัทเทคโนโลยีรายอื่นๆนะคะ ก็ปรับตัวลงเช่นกันนะคะ พวกหุ้น Apple ก็ลงนะคะ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หุ้น Microsoft ก็ลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ พวก Alphabet ก็ลง Amazon ก็ลงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะคะ ค่ะเมื่อวานนะคะที่มิวให้กรอบราคาทองคำไปนะคะก็จริงๆก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะวันศุกร์เนี่ยจะมีการประกาศข่าว Non-Farm เนาะก็ทำให้นักลงทุนเนี่ย คิดว่ากังวลด้วยแหละแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่ารอเล่นข่าวนะคะกรอบสำหรับแนวต้านแนวต้านนะคะยังเป็นแนวต้านตัวเดิมนะคะที่มิวให้อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยห้า นะคะแล้วก็จริงๆมีแนวเล็กๆด้วยก็คือ high ของเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะคะแต่คิดว่าถ้าเบรกขึ้นไปก็คงไปไม่ไกลนะคะน่าจะรอวิ่งเหมือนศุกร์นะคะส่วนแนวรับแนวรับยังเป็นแนวเดิมเลยค่ะก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะก็รับตรงนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะคะเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยเราอาจจะต้องมาวิเคราะห์ดูอีกทีเนาะเพราะว่า ตอนนี้ทุกคนน่าจะรอข่าวอย่างเดียวนะคะส่วน WTI ค่ะ WTI ก็ยังลงต่อเนื่องนะคะก็ เมื่อวานที่ให้แนวรับไว้โซนแถวๆนี้นะคะก็โซนที่ หกสิบแปดจุดแปดห้า กับข้างล่างนี้จะเป็นประมาณ หกสิบแปดจุดสามแปด โดยประมาณนะคะก็คาดว่าวันนี้นะคะน่าจะลงต่อได้นะแต่ถ้าจะลงต่อเนี่ยเข้าจุดหลังจากเขา break break breakout ลงไปเนี่ยอาจจะไม่สวยนะคะก็แนะนำว่าอาจจะเป็นโซนนี้นะคะ หกสิบเก้าจุดห้าเจ็ด หรือว่าอาจจะเป็น high high ของเมื่อวานนะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดเจ็ด แต่คิดว่าน่าจะไม่ถึงนะคะแต่ถ้าลงต่อเนี่ยเป้าหมายราคาก็คืออยู่ข้างล่างเลยค่ะก็ให้ไว้ที่ หกสิบหกจุดสามเก้า ค่ะโดยประมาณเนาะส่วน US สามสิบ Dowjones นะคะถ้าดู time frame ใหญ่นะคะก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะแล้วก็ trend line เส้นที่สองที่มิวคิดไว้เนี่ยก็ยังรับอยู่นะคะก็ตรงนี้แถวนี้ก็ยังฟอร์มตัวอยู่นะก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าอาจจะพักตัวลงหรือจะปรับตัวขึ้นเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ากรอบแนวรับแนวต้านนะคะก็ยังให้ไว้คล้าย เมื่อวานนะคะก็คือรับเนี่ยอาจจะให้ล่างสุดอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะส่วนต้านเนี่ยขอใกล้ๆนะคะก็คือ high เมื่อวานอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ห้าสิบเก้า นะคะถ้าสมมุติ พ้นผ่านขึ้นไปได้นะคะก็เป้าก็คืออาจจะเป็น high เดิมเลยนะคะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบ โซนโซนประมาณนี้นะคะก็คือตัวเลขอาจจะไม่เป๊ะๆนะคะแต่ว่าเป็นโซนในการเทรดประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยวเรามาค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีนะคะเพราะว่าข่าว Non-Farm เนี่ยค่อนข้างกับกระทบกับตลาดทั้งทองคำน้ำมันแล้วก็หุ้นสหรัฐด้วยนะคะสำหรับวันนี้สรุปข่าวก็จะมีประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะเทรดโชคดีมีกำไรทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ